แบดมินตันไทยสั่นสะเทือนเมื่อมีข่าวว่าวิวกุลวุฒิวิทิตศานต์จะได้ขึ้นมือหนึ่งของโลก ถ้าฉียู่ฉีไม่สามารถป้องกันแชมป์สิงคโปร์โอเพ่นและก็อินโดนีเซียโอเพ่นได้สำเร็จ ต้องออกตัวก่อนนะครับว่าผมเป็นแฟนแบดมินตันไทย แล้วก็เป็นแฟนคลับวิวกุลวุฒิวิทิตศานต์ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน แล้วก็ที่ออกมาทำคลิปนี้นะครับ เพื่ออยากให้ทุกคนเข้าใจว่าวิธีการจัดอันดับโลกของแบดมินตันยังไง แล้วโอกาสที่วิวจะได้ขึ้นมือหนึ่งจริงหรือเปล่าแล้วต้องทำยังไง เลยจะมาทำคลิปนี้ให้ฟัง ก่อนอื่นมาทำความเข้าใจกันก่อนว่าวิธีการคิดคะแนน World Ranking ของแบดมินตันโลกนะครับเขาคิดยังไงเพื่อจะได้เข้าใจมากขึ้นนะครับ อันดับโลกนะครับเขาจะเอาคะแนนมาจาก รายการแข่งขันแบดมินตันนะครับที่ได้การรับรองจาก บี ดับเบิลยู เอฟ หรือว่าสมาพันธ์แบดมินตันโลกนะครับที่จะนับ ห้าสิบสอง week หรือว่ามีอายุ หนึ่ง ปีนั่นเอง แต่นะครับไม่ได้เอามาทุกทัวร์นาเมนต์นะครับจะเอาแค่ สิบ อันดับของนักแบดมินตันแต่ละคนที่ทำดีที่สุดใน ห้าสิบสอง week นะครับ อย่างเช่นของวิวตอนนี้ในปีนี้นะครับ ล่าสุดที่อัปเดตคือวิวแข่งทั้งหมด สิบเจ็ด ทัวร์นาเมนต์นะครับ ก็จะเอาคะแนนอันดับโลกจากรายการต่างๆของวิวที่ดีที่สุด สิบ อันดับนะครับ อย่างเช่นที่ติ๊กติ๊กติ๊กถูกก็คือโดนนับคะแนน อย่างรายการสวิสโอเพ่นนะครับวิวได้เข้าถึงรอบ แปด คนสุดท้าย แล้วก็คะแนนได้แค่ สามพันแปดร้อยห้าสิบ คะแนนของรายการนี้ก็จะไม่ถูกนับนะครับ เพราะว่าไม่ติดหนึ่งในสิบของวิวทำได้ แล้วทัวร์นาเมนต์ต่างๆ ก็จะมีตารางคิดคะแนนอยู่แล้วว่า ถ้าสมมติว่าได้เป็นแชมป์ช่องนี้นะครับ ได้คะแนนเท่าไหร่ ได้รองแชมป์เท่าไหร่ เข้า semi-final ได้เท่าไหร่ เข้า แปด คนสุดท้ายเท่าไหร่ เข้า สิบหก คนสุดท้ายเท่าไหร่ เข้า สามสิบสอง คนสุดท้ายได้กี่คะแนน ซึ่งแข่งขันรายการต่างๆ ก็จะมี World Tour ระดับ หนึ่งพัน ระดับ เจ็ดร้อยห้าสิบ ห้าร้อย สามร้อย แล้วก็ หนึ่งร้อย แต่ว่าถ้าลงรายละเอียดไปมากกว่านี้ก็จะมีอ่าที่เหนือกว่า World Tour ก็จะเป็นระดับแข่งขันพวกโอลิมปิกเกมหรือว่าชิงแชมป์โลกนะครับ ที่คะแนนก็จะเกินระดับ World Tour ขึ้นไป แต่ว่าถ้าอธิบายหมดนั้นก็อาจจะยากนะครับ ก็เอาประมาณนี้ไปก่อนนะครับสำหรับตารางคะแนนนะครับ อย่างล่าสุดนะครับวิวได้แชมป์รายการ Thailand Open สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็จะได้คะแนน เก้าพันสองร้อย คะแนนนะครับ ก็จะมาจัดอันดับว่า ในทัวร์นาเมนต์หนึ่งปีหรือ ห้าสิบสอง week นะครับวิวมีคะแนนอันไหนบ้างที่ดีที่สุดสิบอันดับเนี้ยก็จะโดนนับคะแนน อ่ะ อันนี้คือทำความเข้าใจว่าวิธีการนับคะแนนยังไงนะครับ อ่ะ แล้วคราวนี้เราก็มาหาคำตอบกันต่อว่า วิวมีโอกาสจะขึ้นเป็นมือหนึ่งของโลกแทนฉียุฉีได้จริงหรือเปล่านะครับ มาดูคะแนนตอนนี้หลังจบ Thailand Open สองพันยี่สิบห้า นะครับ ล่าสุดเลย คะแนนฉียุฉีนะครับมือหนึ่งของโลกอยู่ที่ หนึ่งแสน หนึ่งร้อยสิบเจ็ด คะแนนนะครับ ส่วนวิวกุลวุฒิวิทิตศานต์ของเราอยู่อันดับที่สอง เก้าหมื่น สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า คะแนน ห่างกันอยู่ถึง เจ็ดพันสามร้อยสามสิบแปด คะแนน แล้วที่มีข่าวบอกว่าถ้าฉียู่ฉีไม่สามารถป้องกันแชมป์ ในรายการ สอง รายการที่จะถึงคือสิงคโปร์โอเพ่นกับรายการ อินโดนีเซียโอเพ่นแล้ว อันดับโลกจะหล่นไปที่สองเลยหรือเปล่า อันนี้เราก็ต้องมาดูคำตอบกัน อันนี้เป็นคะแนนฉียู่ฉีนะครับในปีที่แล้วนะครับสิงคโปร์โอเพ่นนะครับเขาเป็นแชมป์นะครับรายการ World Tour เจ็ดร้อยห้าสิบได้ หนึ่งหมื่น หนึ่งพัน คะแนน แล้วก็ได้แชมป์ต่อกัน สอง สัปดาห์ ก็อินโดนีเซียโอเพ่นนะครับฟอร์มเขาดีมากๆปีที่แล้วได้แชมป์เหมือนกันก็ได้คะแนน หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ แล้วในรอบ ห้าสิบสอง week ตอนนี้นะครับฉียู่ฉีไม่ได้แข่งแค่ สิบ รายการ ก็คือแข่งถึง สิบสาม รายการ นั่นแปลว่าถึงแม้ว่าใน สอง รายการนี้เขาไม่ได้แข่ง หรือว่าไปแข่งแล้วไม่ได้แชมป์ไม่ได้แปลว่าจะโดนหักคะแนนจาก สอง รายการนี้ไปเลยนะครับ ก็จะเอาคะแนนตัวต่ำของเขามาใช้แทน กรณีที่คะแนนตัวใหม่ของเขาตกรอบเร็วมากๆ หรือว่าไม่ได้แข่งเลยนะครับ มาดูคะแนนตัวต่ำของฉียู่ฉีนะครับ ต้องบอกว่าในช่วง ห้าสิบสอง week ที่ผ่านมาฉียู่ฉีแข่ง สิบสาม รายการนะครับ เป็นแชมป์เยอะมากนะครับ ถ้าไม่แชมป์ก็ตกรอบเร็วไปเลย แล้วถ้าสมมติว่าฉียู่ฉีไม่ได้ไปแข่ง สอง รายการนี้ นั่นแปลว่าคะแนนฉียู่ฉีนะครับจะถูกใช้คะแนนที่ ห้าพันสี่ร้อย กับ หกพัน แทน ถ้าสมมุติว่าข้อสันนิษฐานนี้เป็นจริง แล้วก็ฉียู่ฉีไม่ได้มาแข่ง สอง รายการนี้จะเกิดอะไรขึ้น ฉียู่ฉีก็จะถูกลบไป หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กับ หนึ่งหมื่นสองพัน คะแนนนะครับ แล้วก็บวกคะแนนใหม่ที่จะใช้ก็คือ ห้าพันสี่ร้อย กับ หกพัน คะแนนเข้าไป ฉียู่ฉีก็จะคะแนนอยู่ที่ แปดหมื่นแปดพันห้าร้อยสิบเจ็ด คะแนน ซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้จริง นั่นแปลว่าวิวกุลวุฒิวิทิตศานต์ของเรานะครับ ก็จะขึ้นเป็นมือหนึ่งของโลกแทนฉียู่ฉีนั่นเอง อันนี้ก็เป็นข้อสมมติฐานว่าสมมติว่ากรณีที่เขาไปแข่งไม่ได้นะครับ แต่ว่าความเป็นจริงก็คือร่างกายฉียู่ฉีก็ยังพร้อม แล้วก็พร้อมที่จะลงแข่ง แล้วก็ลงชื่อที่จะไปแข่งรายการทั้งสองนี้ด้วย ดังนั้นก็ต้องคิดให้ถี่ถ้วนว่าเขาก็อาจจะเข้ารอบลึก หรือว่าอาจจะมีแชมป์ละกัน แต่ถ้าสมมติว่าเขาไม่ได้แชมป์จริงๆ เขาต้องตกรอบ ไหนบ้างวิวถึงจะแซงได้ ก็เลยมาคิดอย่างละเอียดให้ฟังอย่างนี้ แล้วที่ข่าวบอกว่าถ้าฉียู่ฉีไม่สามารถป้องกันแชมป์ได้นะครับในรายการสิงคโปร์โอเพ่นนะครับ แล้วก็ รายการอินโดนีเซียโอเพ่นระดับ หนึ่งพัน สองรายการนี้รายการใหญ่เลย แล้วคะแนนเขาจะหายไปเท่าไหร่ แล้วที่มีข่าวลือบอกว่าถ้าฉียู่ฉีไม่ได้แชมป์สองรายการนี้ อันดับโลกอันดับหนึ่งเขาจะโดนวิวแย่งจริงหรือเปล่าต้องบอกว่าไม่จริงซะทีเดียวนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าการที่ไม่ได้แชมป์สมมุติว่าเขาได้รองแชมป์แทนนะครับ ในรายการสิงคโปร์เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับอาจาก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ก็จะถูกใช้คะแนน เก้า พันสามร้อยห้าสิบ คะแนน คะแนนก็จะหายไปสักประมาณ พันเจ็ดร้อย อาตีว่า สองพัน ใหญ่ๆ สองพัน แล้วกัน อ่ะอินโดนีเซียโอเพ่นถ้าสมมติว่าได้รองแชมป์นะครับ ก็แปลว่าคะแนนเขาก็จะหายไปสักประมาณ พันแปดร้อย นะครับ ตีไป สอง รายการก็รวมๆกันสักประมาณ สามพันห้าร้อย แต่ gap คะแนนของวิวกับฉียูฉีห่างกัน เจ็ดพัน หายไป สามพันห้าร้อย ก็แปลว่าวิวยังแซงไม่ได้ นั่น wording ที่บอกว่าถ้าเขาไม่ได้แชมป์แล้ววิวจะแซงดังนั้นอาจจะไม่ถูกต้องแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวจะมาเสียแบบแล้วจะถ้าฟังข่าวลือแบบนั้น แล้วอาจจะมาฟังอ้าวไหนบอกว่าเขาไม่ได้แชมป์แล้ววิวจะขึ้นมือหนึ่งดังนั้นก็บอกว่ามันยังไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเลยสรุปให้ฟังอย่างนี้ ถ้าฉียูฉีนะครับ ตกรอบ สิบหก คนสุดท้ายนะครับ ทั้งสองรายการวิวจะขึ้นเป็นมือหนึ่งของโลก อันนี้ถูกต้องนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะตกรอบ สิบหก คนสุดท้ายใช่ไหมครับ ก็คะแนนก็จะเป็น หกพันห้าสิบ คะแนนกับ หกพันหกร้อย นะครับ ถ้าตกรอบ สิบหก จริงนะครับ ทั้งสองรายการ คะแนนฉียูฉีจะหายไป หนึ่งหมื่นสามร้อยห้าสิบ คะแนน ซึ่งคะแนนห่างจากวิว เจ็ดพัน คะแนน ดังนั้นวิวแซงได้จริงๆ ถ้าเป็นอย่างนั้นนะ ไหนๆจะคิดละก็คิดให้ถี่ถ้วนไปเลยนะครับมาดูคะแนนของวิวบ้างว่าคะแนนวิวจะทิ้งห่างฉียูฉีหรือว่าจะห่างมากกว่าเดิมนะครับสำหรับวิวนะครับในรายการสิงคโปร์โอเพ่นเมื่อปีที่แล้ววิวไม่ได้ไปแข่ง ดังนั้นนะครับแปลว่าต่อให้วิวตกรอบแรกก็ไม่มีผลคะแนนวิวจะเท่าเดิม แต่นะครับถ้าวิวเข้ารอบลึกๆนะครับสักประมาณรอบ semi-final นะครับคะแนนวิวก็จะบวกขึ้นไปอีกนะครับสักประมาณพันสองพันคะแนน gap ห่างก็จะเหลือสักประมาณ ห้าพัน คะแนนนะครับอันนี้คิดแบบเร็วๆคร่าวๆนะครับ แต่นะครับแต่ในรายการอินโดนีเซียโอเพ่นระดับ หนึ่งพัน นะครับปีที่แล้ววิวทำผลงานได้ดีเช่นกันนะครับ ได้ถึง semi-final นะครับก็คือ แปดพันสี่ร้อย คะแนน นั่นแปลว่านะครับถ้าวิวได้ต่ำกว่า semi-final คะแนนวิวก็จะหายเหมือนกัน แต่ถ้าสมมติว่าวิวได้เข้าชิงหรือว่าได้แชมป์อ่ะอันนั้นก็โอกาสที่จะแซงก็จะมีสูงเลยนะครับ มาสรุปดังนี้นะครับ wording ที่เขาบอกว่าถ้าฉียุฉีไม่ได้แชมป์ในรายการสิงคโปร์โอเพ่นแล้วก็อินโดนีเซียโอเพ่นนะครับไม่ได้แชมป์แล้ววิวจะแซงขึ้นไปเป็นมือหนึ่งของโลกทันทีอันนี้บอกเลยว่าผิดนะครับ เพราะว่าการที่ไม่ได้แชมป์อาจจะได้รองแชมป์คะแนนหายไปนิดเดียววิวก็ยังแซงไม่ได้นะครับ ข้อที่ สอง แล้วฉียุฉีควรจะตกรอบเท่าไหร่วิวถึงจะแซงได้ ตกรอบสักประมาณ สิบหก คนสุดท้ายอ่ะวิวแซงได้แน่นอนทั้ง สอง รายการนะครับ แล้วปัจจัยที่ สาม ก็คือต้องดูที่ performance ของวิวเองว่าใน สอง รายการนี้จะทำได้ดีขนาดไหนนะครับ อย่างในรายการสิงคโปร์โอเพ่นปีที่แล้ววิวไม่ได้แข่งนะครับ นั่นแปลว่าปีนี้ถ้าแข่งแล้วเข้ารอบลึกได้กำไรนะครับ ถ้าวิวได้สักรอบ แปด คนสุดท้ายขึ้นไป คะแนนถึงจะมีบวกนะ เพราะว่าวิวตัวนี้ใช้คะแนนแต่ละ ทัวร์นาเมนต์คือสูงมาก ดังนั้นต้องในรายการนี้ก็ต้องได้คะแนนระดับสูงขึ้นไปถึงจะได้คะแนนบวกเพิ่ม และในรายการอินโดนีเซียโอเพนนะครับ ปีที่แล้ววิวได้ semi-final นั่นแปลว่าถ้าในปีนี้วิวได้ semi-final เช่นเดิมนะครับ คะแนนรวมของวิวก็จะอยู่เท่าเดิมคือ เก้าพันสองร้อย ครับ แล้วก็ต้องมาลุ้นฉีวูฉีว่าเขาจะตกรอบเร็วหรือเปล่า แต่นะครับถ้าวิวได้เข้าไปชิงหรือว่าได้แชมป์คะแนนวิวก็จะบวกขึ้นไปอีก คะแนนหักจากฉีวูฉีก็จะลดลงไปอีกนะครับ แต่นะครับถ้าวิวได้คะแนนต่ำกว่า semi-final นะครับตัวคะแนนวิวก็จะหายไปด้วย คะแนนห่างจากฉีวูฉีก็จะเพิ่มกว่าเดิมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็มันขึ้นอยู่กับปัจจัยว่าฉีวูฉีจะตกรอบหรือเปล่ากับตัววิวเองจะสามารถทำผลงานได้ดีหรือเปล่าใน สอง รายการนี้นะครับ จะลุ้นมือหนึ่งทั้งทีต้องมีข้อมูลประกอบแบบนี้นะครับ ก็มาลุ้นกันต่อนะครับว่าสิงคโปร์โอเพ่นเริ่มแข่งวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ แล้วก็อินโดนีเซียโอเพ่นแข่งวันที่ สาม มิถุนายนนี้ วิวจะทำผลงานแชมป์ที่ สี่ ที่ ห้า ของปีนี้ได้หรือเปล่า ฝากกด follow ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆนะครับ